สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เอาวันนี้นะครับ วันนี้เรามี จาวปลวกครับ ตัวนี้นะครับ เรามีจาวปลวก แล้วเราก็มีเศษข้าวนะครับ เศษข้าว ถ้าเราจะเอาไปทิ้งก็เสียดายนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาทำ จุลินทรีย์จาวปลวกครับ โดยใช้เศษข้าวเนี่ยเป็นอาหารนะครับ ก่อนอื่นเราก็ เอาข้าวนะครับ มาผสมกันกับจาวปลวกที่เรามีอยู่นี่นะครับ เอาจาวปลวกมาลงใส่เลยครับ ประมาณนี้นะครับ เราหมักทิ้งไว้นะครับนี่ เราหมักทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วันนะครับ เชื้อก็จะเดินลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าเชื้อเดินเต็มที่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำมาเติมนะครับ เติมลงเลยครับ เติมให้มันท่วมเลยนะครับ แล้วก็คนครับคนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ เราก็จะปิดฝาหมักทิ้งไว้อีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ อีก 7 วันนะครับ เราก็จะเอา น้ำเชื้อตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ นี่นะครับสูตรง่ายๆ ลองไปทำดูนะครับ แล้วคุณจะได้ว่าของดีเอาไว้ใช้ในครัวเรือนครับ อาจเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ